คุณอยากหัวเราะยิ้มย่องระยองยิ้ม
ระยอง
อ่ะ ป้าสิงห์มีใจได้ไปสิงแล้วเนี่ย
มีอะไรถามเกี่ยวกับสินค้าค่ะ
โอ้ พรีเซนเตอร์กำลังตบใหญ่เลย
ค่ะ ดีใจค่ะดีใจมากแล้วก็ขอบคุณที่เลือกหนูได้เป็นมารับเป็นพรีเซนเตอร์ของ
หนูออฟได้ไหม ได้ไหมจิ๊ก
สีผมนะคะ Beauty Labo ค่ะดีใจ
อ่ะ
มายังไง
ค่ะ ใช่ค่ะอย่างสีที่เห็นอยู่ตอนนี้ค่ะเป็นสี Honey Lemon อันนี้ก็ทำเองเลยค่ะขยำเองง่ายมากแค่ shake แล้วก็ขยำเลยแป๊บเดียวสีออกมา
เป็นไงครับมันสะดวกสบายขนาดไหนในการใส่สีผม
ใช่คือสะดวกสบายมากค่ะเหมือนแบบว่าจะเปลี่ยนวันละสีก็ได้เลย
พูดถึงใช่ไหม
ไม่ใครเนี่ย
เพราะว่าเขามีโทนสีให้เลือกเยอะมากด้วยแล้วเราก็จะชอบซึ่งเราเป็นคนชอบทำสีผมอยู่แล้วค่ะ
หลายคนอาจจะเป็นห่วงว่าเปลี่ยนสีผมบ่อยๆผมอาจจะเสียสำหรับตัวนี้มันยังไง
ใช่ตัวนี้คือดีมากๆค่ะไม่เสียค่ะเพราะมีสารสกัดจากแบบผลไม้น้ำผึ้งแล้วก็ rose water ค่ะคือเป็นโลชั่นแบบทาหลังบำรุงผมด้วยมันทำให้ไม้ต่อผมค่ะ
แอป
อย่างที่ทาง
แอปไหม
แถลงข่าวในเวทีนะคะที่ เอสเธอร์เนี่ยร่าเริงสดใสแล้วก็ตรงกับ
อามารีทำไมลงหน่อย
บุคลิกของแบรนด์ Beauty Labo แล้วก็ดีใจแล้วก็เห็นน้องโฆษณาออกมาดูน่ารักมากแล้วก็คิดว่าน่าจะ
เป็นนะ
ยอดขายก็จะดีเนาะแล้วก็น่าจะไปกับ image ที่ดีร่วมกันค่ะ
จุดเด่นของผลิตภัณฑ์มันอยู่ตรงไหน
จุดเด่นอยู่ตรงเรามีสารสกัดจาก
ติดติดจิ๊ก
rose water
ติดติดจิ๊ก
แล้วก็ ทำให้หลังจากทำสีผมแล้วเนี่ยผมนุ่ม รวมทั้งโฟมเนื้อโฟมเองเนี่ยเราพัฒนาขึ้นมาให้เนื้อโฟมฟูนุ่มแล้วก็พอเราเขย่าเสร็จแล้วก็เอาไปชโลมผมก็คือจะซึมซาบเข้าสู่เนื้อผมได้ง่ายนะคะทำให้สีผมสม่ำเสมอ
ครับ
ก็คือใช้งานง่าย
อย่าเรียกว่าเยอะเลยค่ะเป็นการตกแต่งสไตล์เอาพอดีพอดีค่ะ 8 หลัก อะไรนะ8 หลักอุ้ยไม่ถึงค่ะเยอะไปค่ะ
มันจะจบแล้ว ฝากถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยครับ
อยากให้ฝาก ถึงผลิตภัณฑ์ ได้ค่ะก็อยากฝากนะคะสำหรับ
จบเลยจบให้จบจบ
คุณผู้หญิงหลายๆคนที่ชอบทำสีผมแล้วก็ไม่อยากผมเสียแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะเป็น Beauty Labo นะคะวิปโฟมเปลี่ยนสีผมค่ะมีหลายเฉดสีให้เลือกมากๆอย่างสีที่ทำอยู่ก็เป็นสี Honey Lemon ถ้าใครอยากจะทำตามสีสวยชอบก็ซื้อมาทำได้เลยค่ะง่ายมากๆแค่ shake แล้วก็ลงสี
อยู่ไหน
เดียวค่ะสีติดทนเงางามสีผมสลวยเหมือนไม่ได้ทำสีมาก่อนเลยค่ะ
มีลิฟต์หรือเปล่า
โอเคครับ
ค่ะก็สำหรับบริษัทโฮยูนะคะเราตั้งใจพัฒนาวิปโฟมเปลี่ยนสีผม Beauty Labo ตัวนี้นะคะคิดค้นพัฒนาจากห้องแลบที่ญี่ปุ่นเลยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านมั่นใจในคุณภาพได้นะคะรวมถึงเฉดสีก็เป็นเฉดสีฮิตแฟชั่นนะคะก็ยังไงก็มีจำหน่ายแล้วที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปรวมถึงร้าน Beauty Store ทั่วประเทศนะคะก็ยังไงอุดหนุนด้วยขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
รุ่นพี่มาก่อนค่ะเดี๋ยว
ต่อทั้งหัว
ต้องใช้กี่อันต้องใช้กี่
อ๋อ หนูกล่องเดียวเองเหรอใช่
ผมเยอะไง
ตรงจุดเอเธอร์เดี๋ยวทีมงานด่า
ตรง mark
ตรง mark เอเธอร์
mark
เอเธอร์ mark ค่ะ ตรง mark ค่ะ
เส้นทอง
เดี๋ยวทีมงานบอกไม่ได้ mark
เราก็ไม่ต้องประจำกัน
ได้เลยค่ะ
เอเธอร์มีอะไรขโมยได้ไหมคะลูกไม่มีนะคะ
มีอะไรขโมยได้ไหม
ไม่มี
จอโทษทีที่โดนนม
ไม่มีฟองน้ำ
เอาเลยเอาเลย
พร้อมนะ
ข้างหลังค่ะข้างหลัง ขอโทษนะคะ
แจ๊คไม่ต้องเอ่ยชื่อกู3 2เริ่มเอสเธอร์เป็นไงบ้างคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ดราม่า
น่าจะวันหนึ่ง
ชี้แจงในมุมของ
หลายคนอยากให้เราชี้แจง
ค่ะเดี๋ยวเอาไปทีละ step
เริ่มต้นจากวันนั้นที่ติดต่อมาอะไรยังไงบ้างนะ
ใช่คือเริ่มแรกทาง organizer ติดต่องานมาค่ะแล้วก็ทีนี้คือหลังจากนั้นก็มีการโทรมา cancel กับทางคุณแม่ แล้วก็เราก็ โอเค cancel ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้คิดอะไรก็เฉยๆว่าโอเคไม่เป็นไรติดต่อมาอาจจะมี cancel ได้บ้างอาจจะเพราะงานไม่ตรงอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอสุดท้ายด้วยภาพข่าวที่มันออกมาค่ะมันกลายเป็นผลลัพธ์ว่าเราเบี้ยวงานเราไม่ไปตามงานทีนี้คือเหมือนหนูก็เอ้ากลายเป็นเราเสียหายซึ่งเราไม่ได้เป็นคนเบี้ยวงานซึ่งเราไม่ได้เป็นคน cancel งานเองด้วยแค่นี้เองค่ะคือเราก็อยากจะชี้แจงว่า เราไม่ได้เบี้ยวงาน
พี่ตีบอกให้เอสเธอร์ขยับขึ้นหน้าหน่อย
เราไม่มีความรับผิดชอบในการทำงานเราไม่ไปตามงานเราเอาถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดใครจะกล้าจ้างเราอีกแล้วถ้าเราอยู่เดียวเคยมีข่าวไปว่าเอาเบี้ยวงานไม่ไปงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่มา
เราได้ถามไหมคะตอนที่เขา cancel เพราะอะไรเราได้ถาม
ก็ตามที่ organizer ชี้แจงค่ะซึ่งหนูต้องขอบคุณ organizer มากๆค่ะคือด้วยการที่เราไม่รู้จักกันเป็นส่วนตัวแล้วแต่ด้วยข่าวที่มันค่อนข้างจะแรงแล้วก็หลายๆคนก็ตัดสินไปแล้วทำให้หลังจากวันงานปุ๊บทาง organizer ก็คือเป็นคนคุยกับคุณแม่ว่าจะขอออกมาขอโทษด้วยตัวเองแล้วก็ออกมาชี้แจงแสดงความรับผิดชอบซึ่งเราต้องขอบคุณณจุดนี้ทำให้หลายๆคนว่าเราอ่ะไม่ได้ cancel งานนะคือทาง organizer เป็นคน cancel งาน
ตอนนั้นทาง organizer cancel งานเขาให้เหตุผลว่าทำไมเป็นอย่างที่เขาอธิบายไว้ไหม
เป็นอย่างที่เขาชี้แจง
ว่าพี่ฌอห์ณไม่อยากร่วมงานกับเรา
อันนี้ก็ตามที่ organizer ชี้แจงไปเลย
ชี้แจงนี่คือหลังหรือว่าตอนที่
ณตอนนั้นคือตามเหตุผลที่เขาเขียนไปเลยค่ะคือเขาคุยกับคุณแม่ค่ะซึ่งรายละเอียดยิบยิบย่อยๆคือบางทีหนูกับคุณแม่อาจจะไม่ได้คุยกัน ทุกรายละเอียดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหตุผลว่าพี่ฌอห์ณ
อะไรนะคะบอก
แม่ได้มาบอกไหมว่า
ว่าทาง organize ให้เหตุผลว่าพี่ฌอห์ณไม่อยากร่วมงานด้วยก็เลย cancel งาน
ไม่ได้บอกค่ะแค่บอกว่า cancel แล้วหลังจากนั้นเราก็รู้จักกับ cancel
พี่โอถือให้หน่อยดิ
อ่ะ
แล้วอย่างหนูถือไหมพี่โอเอง
ทางอะไรบอกว่าฌอห์ณไม่อยากร่วมงานด้วยความรู้สึกของเราล่ะ เป็นยังไงบ้าง
หนูก็อยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าฮะ เหรออะไรเพราะว่าตัวเราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วเพราะเราก็ confirm งานไปเรียบร้อยแล้วเขาก็ส่งรายละเอียด detail มาทุกอย่างแล้วในชื่อก็จะมีชื่อเราสองคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตามนั้นแต่ว่าพอออกมาแล้วหนูก็ งงงงอะค่ะ
ก็แอบมีเสียความรู้สึกไหมคะกับเหตุผลตรงนี้
อุ้ย เสียความรู้สึก นิดนึงค่ะมันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วอะคือก็โดน cancel งานด้วยแล้วยิ่งพอทราบเหตุผลเราก็ ไม่เป็นไรถือว่า ไม่เป็นไรคือตอนนั้นนะตอนนั้นเราก็งง มึนๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบไม่เคยเจอเพราะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต
ก่อนหน้านี้เรามีได้คุยกับพี่ฌอห์ณไหมคะแบบว่าคุยไลน์กันอะไรทั่วไปกันหรือว่าแบบไม่ทะเลาะกัน
ไม่ได้คุยมานานมากตั้งแต่หลังจากที่ถ่ายมา เป็นปีแล้ว
แต่แบบ
คนจะมองว่าเรา
เหมือนว่ายิ่งตอกย้ำข่าวที่เรามีปัญหากับเขาร่วมงานกันไม่ได้
ไม่รู้เลยค่ะอันนี้ไม่รู้จริงๆคือไม่ได้มีปัญหาเลยเพราะตอนถ่ายเงาอโศก ก็ถ่ายปกติคุยกันแค่ครั้งสุดท้ายคือละคร on air วันแรกพี่เขาทักไลน์มาบอกว่าเป็นยังไงบ้างได้ดูละครไหมเราก็ตอบตามปกติว่าเฮ้ยดีดูพี่ดูเปล่าอะไรแค่นั้นแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้คุยกันเลย
อื
เครียดไหมครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าหลายคนมองว่าเราผิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ม
มีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย
เครียดมากเลยเครียดแบบโอ้ยอะไรเนี่ย เครียดเรารู้สึกแย่รู้สึกเสียใจคือรู้สึกว่า คนเรายังไม่ทันได้ออกมาพูดคนก็เลือกตัดสินจากแค่เห็นภาพข่าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือมันไม่ได้กระทบต่อตัวหนูด้วยซึ่งมันกระทบต่อ อีกหลายๆฝ่ายซึ่งช่างหน้าช่างผมที่เราดีลไว้แล้วเรา confirm ไปแล้วเสื้อผ้าพี่ๆที่จะมาดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ต้องยกเลิกกระทันหัน มากๆคือเราก็กลายเป็นรู้สึกเกรงใจที่ว่าเขาจะต้องเสียสิทธิ์ในการไปรับงานอื่นด้วยมันก็เลยกระทบหลายฝ่ายมากๆค่ะ
เห็นว่าทาง organize เข้ามาขอโทษด้วย เห็น organize บอกเข้ามาขอโทษคุณแม่เราด้วย
ใช่ขอโทษกับคุณแม่โดยตรงซึ่งน่ารักมากๆนี่หนูต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะเพราะรู้สึกว่าจริงๆแล้ว organizer ไม่จำเป็นจะต้องมาออกมาด้วยตัวเองแล้วก็มาขอโทษช่วยชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนมองว่าพอเขามาขอโทษแล้วทำให้ข่าวมันคุกรุ่นและทำให้เกิดเลือกที
มันกลายเป็นแบ่งฝั่งแบ่งอะไรอย่างนี้เลย
มฌอห์ณกับทีมเอสเธอร์ไปเลย ตรงนี้เรามองเป็นยังไงบ้าง
หนูมองว่าอย่าเลือกทีมกันเลยแค่เราแค่มีคนมาชี้แจงว่าเราไม่ได้
อืม
cancel งานหรือว่าเราไม่ได้เป็นคนเบี้ยวงานนะแค่นี้ก็ดีใจมากแล้ว
อืม ค่ะ อืม
ไม่อยากให้คนเข้าใจผิดด้วยอาชีพเราคืออาชีพนักแสดงอาชีพในการทำงานของเราเราก็ไม่อยากจะ
อืม
discredit อาชีพของเราด้วยเพราะเราต้องทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันกลายผลลัพธ์ที่ออกมามันกลายเป็นอย่างเงี้ยคือเราก็เสียหาย
อืม อืม
เสียหายต่อหน้าที่การงานเราด้วยค่ะ
เออนะ <chuckles>
อุ้ยหนูเก็บได้เกือบพันไร่แล้ว
อ๋อ
เก็บได้เกือบจะพันไร่แล้ว
เออเราเครียดไหมคะว่าแบบมีมา
กับเรา
เราเครียดไหมที่แบบอืม
เครียด เครียดเครียดมากยอมรับว่าตอนนั้นเครียดมากๆค่ะว่าโอ๊ยทำตัวไม่ถูกเลยช่วงนั้นหนูไม่เข้าโซเชียลเลยคือไม่อยากจะรับฟังข่าวอะไรเลยแต่หนูว่ามัน
อืม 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 อืม
คนแหละ
อืม
ด้วยโซเชียลเราเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างไวมากแล้วก็คนเราเลือกตัดสินมันก็แล้วแต่เขาคิดเขาจะพิมพ์อะไรก็แค่ง่ายมากเลยแค่กดพิมพ์ไม่กี่คำโดยที่เราไม่เห็นหน้าเห็นตาเขาเราก็ไม่รู้แล้วว่าเขาเป็นใครเขาก็เลือกว่าจะพูดแบบไหนจะพูดทำให้เราเสียหายขนาดไหนได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
จริง
แต่คุณแม่นะ
ค่ะ
สงสารคุณแม่หนูแก่แล้วนะคะ50แล้ว
คุณแม่
ๆโอ้ยังสาวขนาดเลยลูก
คืออย่าอะไรกับแม่หนู
เออ
เออจริงๆ
เลยอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่ก็
เรามีคิดว่าจะโทรไปคุยกับพี่ฌอห์ณไหมครับว่าเรื่องมันเป็นอย่างตามที่เหตุผลมันเป็นอย่างนั้นไหม
อืม
หนูว่าส่วนตัวหนูไม่โทรไปเคลียร์ค่ะคือแค่กับ
เพราะว่าลูก
เพราะด้วยงานหนูว่าเราดีลแค่กับ organizer ไม่ได้เกี่ยวกับตัวพี่ฌอห์ณเลยหนูว่ามัน
อืม
ไม่จำเป็นที่จะต้องโทรไปค่ะ
แล้วจริงๆเราอยากถามเหตุผลไหมครับว่าพี่ฌอห์ณให้เหตุผลอย่างนั้นจริงหรือไม่
หนูว่าถ้าขนาดนี้แล้วก็ไม่อยากจะถามเหตุผลแล้วไม่จำเป็นต้องรู้แล้วอ่ะ
อืม อ่ะ
แต่คนก็มองว่าเหมือน
อืม
organize เข้าข้างเราอะไรอย่าง
เออ
เออก็ซึ่ง
เงี้ยแบบออกมาแบบว่าแฉชอนอะไรเงี้ยเออเคน
เพราะเราสนิทกับเคนเขาสนิทกับเคน
เพราะมันมีคำที่ว่าพี่ฌอห์ณมาสายไป1
ค่ะ
ชั่วโมงด้วย
อืม
เออ
หนูว่า organizer เป็นคนทำงานเป็นคนตัวการทำงานณตอนนั้นไม่เกี่ยวกับเราหนูไม่รู้แต่ว่าอยากจะบอกว่ากับ organizer นี่ไม่ได้รู้จักค่ะอย่างที่บอกไปคือ
อืม
เหรียญมันมีอยู่สองด้านอ่ะเลือกอยู่ที่คนเลือกจะมองว่าอะไรมันเป็นอะไรคือเราก็บอกว่ามันเป็นอย่างนี้นะแค่นี้ความจริงก็แล้วแต่
อืม อืม
อืม
พวกคุณไปตัดสินเองแล้วกันว่ามันเป็นยังไง
อย่างข่าวนี้มันให้บทเรียนแล้ว
เขาบอกว่าอะไรเนอร์เข้าข้างเราไงคือถือหางข้างเราอะไรอย่างเงี้ย
มองว่าเขาสนิทกับเคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่สนิทค่ะพี่เคนก็เพิ่งไปกับหนูค่ะเป็นติ่งหนูเพราะวันนั้นเราไปโบสถ์กัน
เออเป็นติ่งเหรอ
ติ่งหนู
อย่างข่าว
ไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่างข่าวนี้ให้อะไรกับเอสเธอร์มั่ง
ค่ะ
โอ้จะให้เยอะเลยนะคะอาชีพการทำงานเราประสบการณ์การทำงานความรู้สึกที่เราแบบ โอ้คือเป็นประสบการณ์ชีวิตอีกอย่างหนึ่งที่เราเพิ่งประสบ ว่าคนภายนอกคนในโซเชียลมีผลต่อความรู้สึกจิตใจของเรามากแค่เขากดแจกสตรอเบอรี่เรามาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกมากทั้งที่เราไม่ได้รู้จักกับคนในนั้นเลยแต่ว่าเรากลายเป็นเครียดได้อะไรเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ชีวิตค่ะวันหลังก็จะดูดีๆแล้วก็ระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้นในการเล่นโซเชียลมากขึ้น
อืม
เราติดใจไหมคนมองเราเป็นในแง่ลบมากกว่าแง่บวกที่จะให้กำลังใจ
ค่ะ ใช่คนมองในแง่ลบมากกว่าค่ะ
อืม
อืม
ถามถึงเรื่องแม่
พี่เอกกี้
เออพี่เอกพี่
เลยอ่ะ
เออเออ
เอกกี้ก็ออกมา protect
อันนี้ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เลยเพราะว่าหนูไม่ได้เจอพี่เอกกี้แล้วก็วัน
พี่เอกกี้
อืม
นั้นก็ไม่ได้ไปทำงานจะไม่รู้ในส่วนของตรงนั้น
อ่า อย่างนี้อนาคตจะร่วมงานทั้งพี่เอกกี้และพี่ฌอห์ณได้ไหมครับ
สำหรับตัวหนูอย่างที่บอกไปตอนแรกไม่มีปัญหาค่ะแต่ว่า
แล้วตอนนี้
ที่ไม่ดัง
ถ้า
ล่ะแล้ว
เด่น
ตอนนี้ก็
ตอนนี้
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็
สั่นแล้วก็
คงไม่มีใครกล้าจ้างแล้ว
เห็น บอกว่า
อ่า
คงไม่มีใครกล้าจ้างอะไรนะคะ
จะมีละครด้วยกัน เขาไม่กล้าจ้างมาเจอกันสามคนนะ
อ๋อคงไม่มีใครกล้าจ้าง
อืม
มารวมกันแล้ว
เห็นบอกว่าจะมีละครด้วยกันอีกอ่ะ
อ๋อละครอันนี้ต้องชี้แจงเลยนะคะว่าไม่มีเลยค่ะด้วยผู้ใหญ่ ก็ไม่ได้มีติดต่อมาเพราะว่าปีนี้หนู plan ไว้หมดแล้วละครที่จะถ่ายก็มี plan ไว้แล้วซึ่งอันนี้หนูไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าคุยกับทางผู้ใหญ่ ก็ไม่มีละครคู่กันไม่มีผลงานที่จะร่วมกันไม่มีค่ะ
อืม
ถามถึงแม่
ล่าสุดภาพกับคุณแม่เนาะ
นั่งตัก
นั่งตักเป็นดราม่า
คุณแม่ก็ค่อนข้างจะโดน ถาโถมไปอีก
อืม
หนูว่าคนมันเสียแล้วแหละคนจะว่าเรายังไงเขาก็ไปขุดเรื่องอื่นมาว่าได้อยู่แล้วแหละแต่อยากบอกว่า ไม่เป็นไรไม่ต้องเดือดร้อนแทน <laughs> คือจริงๆแล้ว ภาพมันน่ารักมากนะคะถ้าเอาจริงๆแล้วคุณแม่นั่งตักลูกไม่ได้ไปนั่งตักสาวที่ไหนอะไรเงี้ยด้วยคุณแม่เรารักพี่เขาเหมือนลูกชาย
เคนนั่งตักแม่
เคนนั่งตักแม่
พี่นั่งตักพี่นั่งตักแม่หนูอะไรเงี้ยเป็นภาพที่น่ารักนะคือหนูว่าคนมันจะเกลียดอ่ะมันก็เลือกที่จะด่าได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าคือถ้ามองในแง่กลับกันคนเป็นแม่แม่หนูแก่แล้วเขาเห็นลูกเราลูกก็เป็นเด็กมองยังไงก็เป็นเด็กในสายตาของผู้ใหญ่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูว่ามันเป็นการแสดงออกที่น่ารักคนเราแสดงความรักกันไม่ได้ไปทำกระทบต่อคนอื่นไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้ทำอะไรเสียหายหนูว่า ไม่เสียหาย
เออแล้ว
ไม่
เรา
ไม่พร้อมที่จะอ่าน
แล้วคุณแม่ว่ายังไงบ้างเพราะว่าเขาเข้าไปคอมเมนต์ในไอจีคุณแม่ค่อนข้างแรง
คุณแม่
ช่วงนั้นคุณแม่ก็ไม่เล่นโซเชียลเลย
อืม
ปิด shutdown หมดเลยค่ะ
อืม
แล้วสภาพจิตใจคุณแม่เป็นไง
คะ
ลบรูปไปแล้ว
ไม่ได้ลบรูป
อืม
เราต้องระวังตัวมากขึ้นไหมในการโพสต์ในการอะไร
จริงๆถ้าตอนที่มันไม่มีปัญหามันจะโพสอะไรไปคนก็ยังชมคนยังชมเลยว่าน่ารักมากเลยแล้วพอตอนมีปัญหาคนก็มาด่า คือหนูอย่างที่บอกค่ะคือคนพอจะด่าอะไรเขาก็หาอะไรมาด่าได้อยู่แล้วแหละ
สภาพจิตใจคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
คุณแม่เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ดีขึ้นนิดนึงแล้วค่ะดีขึ้นนิดนึงแล้วแต่ว่าก็เป็นห่วงท่านก็อายุเยอะแล้ว ไม่อยากให้มีอะไรเครียดเพราะเครียดแล้วก็สุขภาพมันก็จะตามไปด้วย
แบบนี้คุณแม่จะเกรงไม่กล้าถ่ายรูปที่มันแบบ
ใกล้ชิดกับพี่เคน
ต่อไปจะไม่ถ่ายรูปคู่อย่างนี้ไหมคะ
หนูว่า ไม่รู้ค่ะถึงณตอนนั้น คือเราก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอย่างที่บอกคือเราไม่ได้ทำอะไรน่าเกลียดเลย
ส่วนตัวเรารู้สึกผิดมาว่าแบบเราแบบนี้เราทำให้แม่โดนด่าเลย
คนเป็นลูกก็รู้สึกผิดค่ะด้วยอาชีพการงานเราก็เข้าใจแหละแต่ว่าถ้าคิดในแง่กลับกันถ้าคุณเป็นคนโดนบ้างหรือว่าร้อยทั้งร้อยอ่ะมันก็ต้องมีกระทบเสียความรู้สึกมากๆเครียดอยู่แล้ว
ถ้าพี่ถามว่าถามจริงๆพวกที่มาเขียนคำไม่สุภาพกับเราอะไรเงี้ยเราเคยคิดไหมเคย
จะฟ้อง
เพราะว่าเล่นแรงเหมือนกันนะ
แรงค่ะกฎหมายฟ้องไหมหรออย่าเลย ไม่ฟ้องมันเพราะว่ามันหลายคนมากฟ้องไม่ทันนะ ไม่อยากฟ้องตามฟ้อง
แสดงว่าเราเลือกที่จะไม่เสพ
เลือกที่จะไม่เสพดีกว่าเพราะรู้สึกว่าหาความสุขจากคนรอบตัวดีกว่าคนภายนอกบางทีไม่ได้รู้จักกันเลยใครเป็นใครไม่
อืม อืม อืม
อืม
รู้จักกันเลยคลิกเข้าไปในโปรไฟล์
อืม
รูปศูนย์ตั้ง private บางทีแค่เหมือนเขาสร้าง
อืม
account มาเพื่อมาด่าอะไรเงี้ยเราก็โอ้อย่าทำให้เป็นเรื่องยุ่งยากเลยแค่นี้ก็ใช้ชีวิตจะยาก
อืม
เคยคิดจะตั้ง private ตัวเองไหม
ไม่โอ้ไม่เคยค่ะไม่เคย
อืมอืมอ่ะมา
แล้วเรายังจะโชว์ความหวานอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ
อะไรนะ
เรายังแบบจะโชว์ความหวานต่อไปเรื่อยๆใน
โชว์ความ
โชว์ความหวาน
หวานกับเคนอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนเรื่องแล้วเหรอ
ไม่ยังอยู่ในเรื่องนี้แหละไม่เปลี่ยนค่ะ
เออหวานเหรอ
มันก็ยังลงรูปคู่กันปกติเหมือนเดิม
เออลองลูก
อ๋อ
เที่ยวอ่ะ
ใช่ค่ะก็ปกติค่ะลงรูปปกติ
อืมเพราะเห็นวันนั้นเคนออกงานก็เคนก็ยังมาอ่ะเราก็ยังมาให้กำลังใจเคนด้วยเมื่อวันที่ 14
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อะไรเงี้ยทำให้แบบเรารักกันมากขึ้น
คำถามสร้างสรรค์สังคมนิดนึง
จริงๆแล้ว
อยู่ๆจะหวานก็หวานว่ะงงว่ะ
เข้าตีมความรักแล้ว
อยู่ๆจะหวานก็หวานว่ะ
จริงก็ คือพี่เขาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ดีมากๆในช่วง
งงไปอีก
เอเธอร์ขยับขึ้นหน้าหน่อยค่ะ
ที่ย่ำแย่มากๆอะค่ะ
ค่ะ
จะติดผนังกันแล้วค่ะ
<laughs> อุ้ยอุ้ยอยา
เป็นกำลังใจช่วงกำลังใจที่ดีในช่วงที่แย่มากๆเพราะเขาเหมือนเป็น
ค่ะ อืม
อีมอสไม่จะลอยแล้ว
คนเดียวที่เราสามารถแบบยึดมั่นได้อะไรเงี้ยด้วยอาชีพ
อืม
อืม
การงานที่มีประสบการณ์มากกว่าเราเขาเข้ามาก่อนเราอะไรเงี้ยเขาก็ให้คำแนะนำที่ดีค่ะ
หนูเข้าใจพี่ตีอะไร
ว่า
จับมือกันแน่นขึ้นไหมคะ แน่น
เออ
วันนั้นเห็นไปสวีทกัน
ไอ้บอกว่าวันนั้นเคนบอกว่าจะมีของเซอร์ไพรส์ให้ด้วย
ค่ะก็ไม่มีอะไรค่ะเป็นแค่ดอกไม
เออ
อ้
อื
ื
ม
ม
ใช่
ที่เป็นดูเป็นวาเลนไทน์3คนดีนะ
เคนแม่
เคนบอกว่าแม่มาลาดีได้แม่ถ่ายรูปให้
เออได้ถ่ายรูปคู่ด้วย
แม่ถ่ายรูปคู่ให้
ใช่แม่มาถ่ายรูปให้ ไปกินข้าวหนูว่าอบอุ่นดีค่ะอย่างถ่ายรูปแล้วก็บางทีเกรงใจว่าคนอื่นจะมาถ่ายให้บางทีเขาไม่รู้มุมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถ
อ๋อ เออ
สั่งได้ว่า
เออเออตรงตรงชัดเจน
ขยับอีกนิดนึงนะอันนี้อีกนิดนึงนะแต่คุณแม่เราบอกแม่ยิงกระหน่ำเลยเอาแบบช็อตแม่จะรู้มุมเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โมเมนต์สองคนจับมือกัน
มันเขินมาแบบว่าแม่อยู่ด้วยแล้วมันจับมือกัน
โอ๊ยไม่เขินเลยค่ะเป็นปกติทุกอย่างเลยเพราะว่าคุณแม่ถ้าใครได้รู้จักจริงๆอ่ะแม่จะเหมือนวัยรุ่น
พอไหม
คือ
ถือไปไหม
เป็นเหมือนเพื่อนอะค่ะ
ได้พี่ถือไปเลย
คือไม่เหมือนเป็นแม่ลูกแต่จะเป็นเหมือนเพื่อนเพื่อนที่คุยได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาเข้าใจวัยรุ่นมากๆค่ะ
เฮ้ยพักก่อน
อืมอย่างนี้แสดงว่าเขาชนะใจแม่มันก็ผ่านฉลุยเลย
อืม
ก็เรียกว่า คือคุยกันแล้วคลิกกันมากกว่าค่ะ
อืม
คุยกันแล้วคลิกกันมากกว่าคือ
อืม
ค่ะ
มันชิลๆทั้งคู่สบายๆทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ
ไอ้ที่เราทำ
อืม
photobook ให้พี่เคนด้วยใช่ไหมวาเลนไทน์
ก็
เป็น scrapbook ค่ะ
แปลว่าอะไรวะ
ใช่
moment หวานๆของเคน
ไอ้เชื่อค่ะมีคนถามว่าแปลว่าอะไร
ก็เป็นเหมือนแบบสมุดภาพอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
คล้ายๆ snack box วะ
นั่นแหละค่ะก็ให้เขา
แล้วเขาให้อะไรเราคะ
คะ
เขาให้อะไร
ให้ดอกไม้ให้ดอกไม้
เออ เออ โหแปลเป็นไทย
สนุกมากว่าทำไมไงมี moment หวานๆมีรูป moment หวานๆเยอะไหมฮะ
ก็ ไม่เยอะค่ะเป็นภาพที่ไปเที่ยวถ่ายรูปเก็บมาแล้วก็เอามารวมเป็นภาพให้เขาเท่านั้นเอง
อืม เห็น
เดี๋ยวเสร็จงานแล้วจะไปไหนกันต่อฮะ
กลับบ้านกินข้าวแล้วก็กลับบ้านเลยค่ะ ค่ะ พี่เขามีงานตรงนี้พอดีก็เลยรอ
อืมอ่ะร้านไหนเดี๋ยวพี่ไปถูก
จะเป็นงานแบบอีเวนต์คู่ออกงานแฟชั่น ยังก่อนดีกว่าค่ะยังก่อน
จริง ๆ รับได้ไหมครับจะออกงานคู่กันเขินไหม
จริง ๆ มีติดต่อ
มีติดต่อเนาะ
เรื่อยๆค่ะแต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่พร้อม
อืม
อืมโอเค
ค่ะอ่ะจะกลับบุ๊ก
สแตมหนักมั้ยอ่ะสแตม
ใช่ค่ะ น้องบอกอยู่สมุดภาพ
นี่ยังไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษกันมาเหรอ
เมื่อกี้ใครส่ง